Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bank, and then we got upsot.
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
Fucking hungry now. <laughs>
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
My water, my food.
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to In a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bank and then we got upsot.
สวัสดีค่ะ Merry Christmas วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำอาหารเช้ากันอยู่ แล้วก็ทำ sponge cake ซึ่งวันนี้เราจะทำคริสต์มาสเค้กด้วย อันนี้คือเตาเตาอบของเรา this oven yes แล้วก็เราอยู่ในป่า we in the bush แล้วก็มีวันนี้มีช้างมาด้วยนะคะวันนี้มีน้องช้าง ใช่ วันนี้ก็นี่ไงตีไข่ไว้นานมาก We we stay in the bush and the Bakayo person here. วันนี้เป็น beef
ทำอะไรกินครับ
อ่าทำขนมค่ะทำขนมอยู่เลยใช่ทำขนมเค้กตีไข่ไม่
พรุ่งนี้ไปงานคริสต์มาสไหม
พรุ่งนี้ที่ไหนคะ
นี่ไอ้
ที่โดมเหรอคะพรุ่งนี้เหรอไม่ใช่วันนี้เหรอคะสวัสดีค่ะ Merry Christmas อ๋อ Maybe
เฮ้ย
พี่มาเลย He is a tree.
หักเลยเพิ่งเตะโดยชายไป
ทำไม
มันชนโดยชายเมื่อกี้
ชิงน้องชาย I give a key I give
เพิ่งส่งหลังเมื่อกี้ส่งโดยชาย
กินหมดเลย
อุ้ย
หมดแล้ว
อย่างดู
What she eat อันนั้นกินอะไร
เพดิคิว
ต้นต้นไม้เนี่ยหักเลย
ต้นมันตายที่ต้นอะไรนะ
อ๋อ ต้นเฟิร์น
มันยังไม่ตายว่ามันจะงอกออก
Merry Christmas เย้ ตอนนี้นะคะกำลังเตรียมอาหารเช้า ใช่ นี่นี่ดูอันนี้ น่ารักไหม ใช่เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังทำอาหารเช้านะคะค่ะก็ทำเค้ก sponge เรียบร้อยแล้วสำหรับเค้กคริสต์มาส เย่เย่ อันนี้เป็นตัวใหม่ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะทำแล้ว ดูนี่ มันไม่ฟู ดูดิ มันไซส์แบบ เพราะว่าเมื่อคืนใจร้อนอ่ะ ใส่เนยร้อนลงไปมันก็เลยหด มันก็เลยยุบ แต่ตอนนี้เราใช้แต่แดง this this we oven เห็นไหม ใช่ อันนี้เป็นหม้อ หม้อไฟ หม้อ หม้อธรรมดาเลย <laughs> ไม่ใช่หม้อไฟ อันนี้เรากำลัง warm เตาให้ร้อนนะคะ ให้หม้อร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เค้กลงไป ใช่ เดี๋ยวเราจะใส่ ตอนนี้เราก็ต้องรอห้ามเปิดบ่อย ตอนนี้เรากำลังอบไฟอ่อนที่สุดเลย แล้วนี่ก็เป็นอาหารเช้า เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเค้ก sponge ที่ทำไว้เมื่อคืนแล้วแบบ มันไม่ฟู เพราะว่าเราใจร้อนเมื่อคืนเราใจร้อนมาก แล้วก็นี่ก็เป็นหมู ใช่เป็นหมู หมูสามชั้นสำหรับดินเนอร์คืนนี้ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวเราจะทำหมูหมูกรอบสำหรับดินเนอร์ คืนนี้จะมีหมูสามชั้นเป็นตัวหลัก แต่ว่าพอดีว่า ไม่ได้ซื้อเป็นชิ้นใหญ่มา เพราะว่าพี่เขาไปซื้อคนเดียว แฟนไปซื้อคนเดียว แล้วหาไม่ค่อยได้ ก็เลยได้เป็นชิ้นแบบนี้มา เราก็เลยจะต้องใช้สไตล์นี้ ซึ่งปกติเราก็ใช้วิธีชิ้นใหญ่แบบนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้มก่อน ในระหว่างที่รอคุกกี้ เออรอคุกกี้ เราก็จะทำในระหว่างที่รอเค้กสุกนะคะอันนี้เป็นคุกกี้ที่ทำไว้เมื่อคืน นี่ อันนี้ก็ อันนี้ทำในกระทะ อันนี้ทำในกระทะ ใช่ อันนี้ทำในกระทะ มันก็จะแบบไหม้ๆหน่อยแบบนี้ ใช่ แต่อันนี้คือใจร้อนนะ เมื่อคืนใจร้อนมากเลยอะทำไปกินตอนเช้าแล้วคืออันนี้ คือใส่เนยแล้วคนไม่ดี มันก็เลยละลายแต่ถามว่ารสชาติเนี่ย อืม อืม อร่อยมาก จะบอกว่ารสชาติเนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่เลย อร่อยมาก ถึงมันจะดูหน้าตาน่ากลัวนิดนึงแบบนี้ แต่อร่อยจริงๆ เหมือนคุกกี้ช็อกโกแลตชิพธรรมดาเลย เพราะว่ามันจะไม่กรอบเหมือนใช้กับเตาอบจริงๆนะคะ แต่ว่าบ้านเราใช้โซลาร์เซลล์อ่ะ อันนี้ถือว่าโอเคแล้ว ใช่ ตอนนี้เรากำลังเตรียมทำหมูสามชั้นที่เป็นหั่นมาแล้ว แล้วคือไม่มีตะแกรง ไม่มีตะแกรงเราเลยใช้ที่คีบน้ำแข็งนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราจะใช้ตั้งให้น้ำเดือดก่อน ลองทำหมูสามชั้นกรอบๆกัน แต่ตอนนี้ก็ยังคงรอเค้กอยู่นะคะ ใช่ เดี๋ยวเราจะทำหมูสามชั้นกัน หมูสามชั้นตึ๊ดเราต้องต้มทีละชิ้นทีละชิ้น เพราะว่าเราไม่มีตะแกรงอ่ะ เราไม่มีตะแกรงเพราะตะแกรงเราเอาไปใช้กับหม้ออบคุกกี้แล้ว แล้วหม้อขนาดตะแกรงไซส์เล็กไม่มี ก็เลยต้อง <laughs> ใช้ที่คีบไป ใช่ ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ตอนนี้นะคะ อันนี้เราจะโชว์แครกเกอร์ที่เราทำไว้เมื่อวาน นี้มีสองอัน เพราะว่าสองคนก็น่าจะพอแล้ว ใช่ แล้วก็อันนี้ยังเป็นของขวัญที่ยังไม่ได้ไปให้กับความควานช้าง เดี๋ยวน่าจะขับมอเตอร์ไซค์เอาไปให้ที่ปางที่ปางช้างข้างล่าง เราจะได้โชว์ เราจะได้เห็นช้างกันด้วยเนาะ ใช่ นี่เป็นต้นคริสต์มาส โชคดีมากเลยอ่ะ โชคดีมากเลยที่ว่ามันมันยังไม่เหี่ยว เพราะว่า <laughs> ตัดมาตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เกือบวันที่หนึ่งวันที่ห้าที่หกเลยใช่ นี่ยังเขียวอยู่ กิ้งกิ้งโนใช่ตะเดนอันนี้ภูมิใจมาก
สวัสดีครับ G'day. We're gonna go down and uh, give the elephant keepers a present here. Uh, they basically dedicate their entire lives to taking care of the elephants, so giving them up uh, something to chill out for the afternoon and yeah, wish them a Merry Christmas. Let's go.
แกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะ เบลนี่อยากให้แกะ <laughs> ช็อกชีช็อก
You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why.
ชีช็อกอะ ชีช็อก What is what is taste อะ
Santa Claus is coming
Do you not wanna?
to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming
น้องช้าง
to town.
น้องช้าง
He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake.
เออใครใครชนะจะได้
อ่าแรง แรงแรง ready
ดึงแรงๆ
แรงแรงแรง
หนึ่งสอง <laughs> เออกาโซชนะ มีอะไร มีอะไรข้างใน
The Lord is come. Let earth receive
อันนั้น smoke smoke อ่ะอ่า the ball smoke อ่ะ อ๋อ same same the
And heaven and nature sing. And heaven
<laughs> นัดชนะ
Joy to the earth, the Savior reigns. Let
นี่ที่ตักไม่สวยมากเลย
Huh?
<laughs> You cut is not good มาก
Oh, it's hard. I don't want to cut with my finger.
อ๋อ
Take up one. Take up one.
And sorrows grow, no thorns infest the ground.
อ๋อ Christmas dinner today เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกินกัน มีเนื้อ มีกุ้ง โพรน แล้วก็มีหมูกรอบ ปลาหมึก น้ำจิ้มรสเด็ดรอเราอยู่